จังรถสั่งบ่ฮู้จัก
อืมแต่ว่าอัดได้บรรทุกได้นี่ยี่สิบห้าคน
โดย
อ้าวตู้โคตรดอกอันนี้
เต็มเสาห้าคนแล้วก็ขี่คนเต็กคนหนึ่งเต็กคนหนึ่งโอ้ย
อ่า
แบบนี้เราบ่ได้ทางสั้นออกเลย
<laughs> เอ่ อหากะหากะเห็นนี่บ่มื้อเดียวนี่บ่ที่เพิ่นอ่าบรรจุกันได้ขนาดนั้น
แล้ว โดยแบบว่าไปรับจ้างเพิ่นคุมื้อแต่ว่าขี่รถธรรมดาหั้นนะมื้อนั้นเลยขี่รถนั้น
อื
แล้วเมื่อกับเป็นแบบว่าเมื่อก็เป็นเหตุเลยเจ็บในตาเลย
ม อ่าอ่าอ่า
ขี่รถนั่น
ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อ่าพาพี่พาน้องไป นั่งไปโอ้ไปร่วมกันก่อนเนาะกับน้องจังนะพี่น้องเอ้ยปถามไปถามมาเพราะว่าเป็นญาติกันหรือว่า อ่าเป็นหยังก็ละ
เอื้อย
ฮะ
เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยบ่
โดย
อ่าเป็นเอื้อยน้องนางพี่น้องเอ้ยเอาสำบายดีก่อนเด้อ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องอาจเห็นแล้วล่ะเนาะแต่ตาน้องเพิ่นอ่าเป็นหยังก่อนล่ะ
แบบว่าเพื่อทวีตหั้นนะคันคันแล้วน้องก็เกาแบบว่ามันก็แบบว่าเป็นบวมอย่างนี้เลย
ฮะ มัน เล็กๆเลยน่ะนะ
โดยแบบว่ามันคันหั้นนะแล้วน้องก็เกา
เออ อ่าเดี๋ยวจักหน่อยก่อนเบิ่งฮะ
โดย
เบิ่งคักๆเบิ่งนู่นน่ะเออบ่มันมันมันคันสิบ่
โดย
มันคันในอีหล่าไปเกา
โดย
ไปย่องไปยี่มันแหละมันบวมบัดนี่
แม่น <laughs> แบบว่ามื้อนี้ก็แค่ๆแน่แบบว่าสองมือหั้นนะน้องก็มื่นบ่ได้แล้วมันเคอหั้นนะ
เออ อ๋อ
มื้อวานนี้ซุมอ้ายเตียงเข้ามาน้องก็บ่ได้ไปไสแบบว่าน้องอายหั้นนะ
อ่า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 
ตามันบวมน้องก็เลยอาย
โดยพี่น้องเอ้ยป้าช่างเป็นแท้นี่เนาะ
โดย
อ่าบ่ได้มีตุ่มบ่ได้มีบาดมีแผลหยังบ่
บ่แบบว่าน้องก็ตกใจหั้นแหล้วแบบว่าตื่นเช้ามามันก็เคอแบบนี้เลยหั้นนะ
<coughs> ขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยอ๋อตื่นมาเลยแบบ ตาบวมเลย
โดย
เออสร้างเป็นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าแต่กะถ้าว่าเป็นแนวนี้นั่นอย่าไปกินไก่เด้อ
โดย
อ่าประเภทไก่นี่ห้ามเด็ดขาดมันมันกินแล้วมันสิคันพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้ทั้งน้องนางเพิ่นอ่ามา
โดย
หาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันมาดอกนี่
เพิ่นอยู่อยู่บ่
โดย
อืมเอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะเบิดชูคู่ชูคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ประธานป้อง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคือเก่ายังอยู่บ้านวังคูนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแมงดา
ใช้เพิ่นอยู่ใช้ก็
แม่แมงดาอยู่หั่นบ่ แม่แมงดา
คือบ่เห็นเกิดเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
เออ คือเงียบแท้ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่แม่นเพิ่นไปลินเฮือนย่าเพิ่นนั่นแหละ
ใช้เฮือนย่าเพิ่นอยู่ไสก็
เฮือนย่าเพิ่นว่า
เอา
นี่เด้หลังที่ว่ามี จานสีส้มหั้นเด้
ใช้ จานชี้ชม
โดย
แม่นบ่
คนที่พอคนที่เฮือนเฮือนหั้นเด้
อ๋ออ่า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 โดยพี่น้องเอ้ย
เฮือนย่าเพิ่น เพิ่นเอาผัวบ้านเดียวกัน
ผัวบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันเนาะ
โดย โดย
อืมเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่เพิ่นอยู่เฮือนหั้นนะ
เพิ่นอยู่เฮือน
โดย
เอ่อทั้งผัวเพิ่นเด้ซะ
ผัวเพิ่นก็คือกัน
ผัวเพิ่นบ่ได้ไป
แบบว่าปกติก็เพิ่นเพิ่นก็ไปปลูกมิ้นปลูกมันหั้นนะ
ปลูกเมน
ปลูกมัน
อ๋อ <laughs> เออว่าแล้วก็อยู่อยู่พี่เพิ่นเพิ่นเกินนั่นนั่นว่าล่ะนะ
<laughs> แบบว่า
ปลูกมิน
โดยแบบว่าผู้คนหมดมีแต่เอิ้นแบบนั้นหั้นนะ
อ๋อส่วนลายนั่นบ่
โดย
ปลูกมิน
โดย
ปลูกมินนี่แม่นมัน
โดย
อืมซั่นบ่ซั่น เนาะพี่น้องเอ้ย เรามาแล้วป้าโต คือใส่ขาเล็บคักแท้ <laughs> บ่ใช้ลูกสาวไปทางไหนลูกสาวน่ะ
นอนแล้วนั่น
นอนแล้วเอ้านอนเว้นบ่
เลย
เออพี่น้องเอ้ยเอาสำบายดีก่อนเด้อ
สบายดี
โดยมาอยู่ใกล้ๆกันมึงน่ะคือหน้าตาคล้ายกันแต่พดมึงดูกรุ๊ปนั่นจักหน่อยนึง อ่ะ เนาะโดยบ่ต้องอายดอกเห็นบ่ล่ะ <laughs> เออเป็นจังใดก็ อ่าเจ้าสองคนน่ะ เออ
เพิ่นเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยเอื้อยเอื้อยเจ้าแท้ๆนี้
โดย บ่แบบว่าเอื้อยลูกป้าลูกลุงหั้นนะ
อ๋อเอื้อยกับน้องแต่ว่าเป็นลูกป้าลูกลุง
โดย โดย
อืมไผไผเอ่อเจ้าแม่เจ้านี่เป็นอันนี้บ่
แม่เฮาเป็นเอื้อยพ่อลาว
โอ้ก็เลยลูกเอื้อยลูกน้อง
เลย
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่แม่นี่
บ่พัก
พัก
เลย
พักผ่อนแล้วแล้วทางให้นะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
เลย
เอ่อกว้างอยู่บ่
ก็บ่ได้กวงมาได้
ใช้แม่นบ่นี่ของไผนี่
ห้องน้าสาวนี่
ของน้าสาว
เลย
สิปลูกหยังปลูกมันบ่
เลย
อืม นี่แหละพี่น้องไงพ่อแม่พี่น้องอาจจะจำได้เนาะใน ตอนนั้นทางมาตูนเอาพรมมาให้ทั้งน้องเพิ่นอ่าก็บ่คิดหรอกว่าสิเป็น อ่าเอื้อยของน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้เนาะมาช่วงนั้นก็พอดีว่าทั้งน้องเพิ่นก็ เหยียบเข่าเหยียบน้ำอยู่หรือว่า พัดเข่าอย่างประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาทั้งนั้นก็ ตาตูมคือกัน <laughs> ตาบวมคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นแตนต้อยอันนี้ อ่าแต่ว่าข้างเดียวกันใช่ไหมจ๊ะแม่นบ่
แม่น
อืมข้างซ้ายคือกัน
เลย
เจ้าถือช่วงนั้นเนาะ
เลย
แต่ว่ามื้อนี้เป็นน้องอีก
<laughs> มาวันนี้เป็นน้องบานนี่เอ่อข้างเดียวกันอีกต่างหาก ใช่พี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่นี่บ่ฮู้สาเหตุนี่ทางน้องนางนี่ เนาะ
โดยสอง
เอ่ออย่าไปขยี้มันอย่าไปย่องมันได้มันมันบวมเด้เพราะว่าเฮาอ่าบายมันได้มันบวมเนาะมันคันก็อดเอานั่นแหละลูบๆเอา แต่ว่าไปย่องมันได้นี่เฮงสิแนมเว้นทางพุ่นแหละแต่นี่หาใครแน่แล้วเนาะ
โดยแบบว่าเมื่อวานนี้ถามเอื้อยนี่แหละแบบว่ามื่นก็บ่ได้เลย
อืมอืมอืม บ่เอ่อ อ่าอ่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วเจ้าน่ะ
กินแล้ว
กินแล้วได้ยังกิน
กิน ผัก
ลวกผัก
เลย
อ้าวสั่งว่าจะได้พี่น้องเลย เอ่อซื้ออันนี้มาฝากมาต้อนนี่ล่ะเพิ่นพี่น้องเลยลูกสาวเพิ่นพอนอนซ้ำเนาะ แล้วก็สิเป็นข้าวน้ำในเด้อเป็นข้าวแล้วก็มีขนมแล้วก็มีกับน้ำอยู่นะ อ่ามีกับน้ำอยู่เป็นข้าวแล้วก็ หยังสมผักบ่หยังแล้วก็มีซุปหน่อไม้บ่นะอ่าพุ่นละเอาไปกินเด้อไว้กินยามอ่าหิวยามใดก็กินนั่นละเอาง่ายๆพี่น้องเลย
เลย
เนาะ ทั้งผัวนี่บ่อยู่บ่ถือว่าไปทางใดก็
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
เลย
เอ่อรับจ้างจีนเพิ่นนี้
รับจ้างเฮ็ดในทางนั้นเฮ็ดหัว
เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดหัวให้เขา
เฮ็ดหัว
เลย
ไอ้ตรงเพิ่นปลูกมันน่ะมันเตรียมปลูกมันน่ะบ่จ๊ะ
เลย
แม่นบ่
กันในทางที่ว่าอ้ายขับรถมาเมื่อกี้นี่อะเด้
เลย
อ๋อตรงโล่งๆนั่นบ่ล่ะ
โดย
อ่าๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เท่าใดน่ะ
มื้อละแสน
มื้อละแสน
เลย
ทั้งขุดทั้งนิ่งนวดน้ำมักจับให้สิบ่
เลย
เอ่อโอ้กว้างเด้น่ะเนาะ ทางเข้ามานะพี่น้องเอ้ย เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะดีแล้วล่ะ อ่ามื้อละแสนนี่ก็ไหวคันเพิ่นจ้างหลายมื้อก็ได้หลายแสนอยู่ได้เนาะ เพิ่นสิแล้วแล้วบ่ซะ
จักบ่ได้ไปเบิ่ง
เพิ่นไปแล้วจักมื้อแล้ว
สองมื้อนี้
สองมื้อนี้
เลย
เอ่อจักคนน่ะไปรับจ้าง
บ่มีไผเท่าผู้เดียวลาว
เท่าแล้วผู้เดียว
เลย
ก็ได้หลายเท่านั้นแล้วซะเนาะเพื่อสิแล้วนี่
เลย
เจ้าบ่ได้ไปจับไปบายซอยบ่
บ่
เอาลูก
เลย
เอ่อคือบ่ปะไว้นำแม่ย่านี่
บ่ได้ปะ
<laughs> เนาะฉันก็ปะไว้นำน้องนางนี่ อ่า แล้วก็น้องนางก็เว้าคุยกับเอื้อยต่อแหละเฮาเอาให้แล้วเจ้าจ้างเฮาเด้อไว้นั่นนี่ <laughs> อ่าเจ้าไปพ่นมือละแสนเฮาเอามือห้าสิบพันนี่ก็พอหรอกว่านั่นนี่ <coughs> มันจังอันนั้นเนาะจังสมดุลกันเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย เนาะ เออผู้เพื่อนเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็นลูกเอ้ยลูกน้องกันว่าซั่นเนาะอ่าโต เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยที่แรกก็บ่ฮู้ว่าดิทั้งหมดต้นก็ได้มาก็มาโดโลมาโดได้อ่าเห็นเหยียบเข่าอยู่เลยละง่อยง่อยอยู่พัดเข่าจวดจวดอยู่ อ่าทางน้องนางเพิ่นก็ปูนว่าซั่น อ่าลง <laughs> ลงไปเฮือนพูเนาะ โดดเข้ามาผู้เดียวทั้งหมดต้นก็ได้มากก็ อ่าคือเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ อ่าพ่อทางบ่าวปินดี้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ครั้งแรกทางบ่าวตูนก็ได้เจอได้พบได้เจอทั้ง อ่าอ้ายๆเพิ่นเนาะเข้ามาก็คุยกับเรื่องที่ดอกที่ดินที่ว่าสิซื้อให้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้ตกแตกกันคักปานใดดอก เราฟังเบิ่งบ่อื่นว่าซั่น อ่าฟังเบิ่งเนาะก็มาขอความคิดเห็น นำกับ อ่าบ่เตียงหรือว่าทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางทีมงานเฮาก็เคยซื้อเคยขายกันเนาะเคยซื้อบ่แม่นว่าเคยขายดอกเคยซื้อนำเพิ่นแล้วก็ว่าเฮ็ดแบบไรจังซี่นะพี่น้องเอ้ยก็ได้มาขอความ อ่าฮู้นำว่าซั่นก็ทางบ่เตียงก็ได้ชี้แจงไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามื้ออื่นแล้วก็ ถ้าว่าบ่ได้ไปไสก็สิมาถามอีกเทื่อนึงว่าซั่นทางอ้ายเพิ่นอ้ายวินดี้เพิ่นก็เข้ามาดูอยู่บ่
จัก บ่เห็น
แบบว่าช่วงนี้เพิ่นก็เข้ามาดูอยู่
อืม
สองสามมื้อเพิ่นเข้าเทื่อนึงประมาณสามอาทิตย์หนึงเพิ่นเข้าเทื่อนึง
บ่ อ๋ออ่าอ่าอ่า อาทิตย์หนึ่ง
เพิ่นเข้าก็มีแต่ว่ายังมาถามเรื่องที่ดินนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็มาสัมภาษณ์
อ่าอ่า
มาสัมภาษณ์น้องเพิ่น
โดยที่ว่าอันเพิ่นสิซื้อดินซื้อดอนให้นี้
โดย
อืมอืมอืม เอาไง ช่วงนี้แสดงว่ามีผู้ใหญ่ทั้งเราเนาะอ่าสิซื้อที่ซื้อทางให้แหละพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแต่ทางเฮาเพื่อสิได้ขึ้นมาก็มันไกลเรื่องของเรื่องนะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิ อ่ามาฮอดนี่ก็ ปาโตเนาะ ก็จัดสรรอยู่เพราะว่างานทั้งพุ่นก็มีมีคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต้องเก็บงานทั้งพุ่นนำแน่ แล้วก็นัดคุยกันเนาะ แล้วก็ขึ้นมาคือจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยนานๆสิขึ้นมาทีนึงแต่ว่าทั้งบ่าววินดี้เพิ่นเนี่ยก็ เพิ่นอยู่ก็บ่ได้ไกลปานใดว่าซั่น เนาะ เพิ่นมานี่เพิ่นก็ได้เข้ามาหาอยู่บ่
บ่เราบ่เคยเข้ามา
บ่ บ่เคยเข้ามา
เขาอ้ายนี่แหละ
อ๋อตอนอ้ายเข้ามานี้
โดย
อืมถ้าเพิ่นมาเพิ่นมาไปได้แต่แต่เพิ่นเข้ามาแต่ละเทื่อนี่
เข้ามาแต่เรือน
บ่าววิลลี่เพิ่นเข้ามามีแต่เฮือนน้องแก๊สกับกับเฮือนน้องแก้วมณีหั้นนะมีแต่สองเฮือนนั่นแหละเพิ่นเพิ่นเข้ามาหั้น
อืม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  ใช้เฮือนเกี่ยวมานี่นะ
เฮือนแก้วมณีอยู่ในทางเข้ามาหั้นเด้ทางน้อยๆหั้นเด้เฮือนน้อยๆหั้นเด้
อันที่ว่าผัวเราถึกคุกนะ
โดย ชื่อลาวหั้นแก้วมณีชื่อลูกของลาวหั้นนะ
อ๋อ ชื่อชื่อลูกแล้วนะ
โดยชื่อแม่ลาวแหละอาเรียหั้นนะ
เกี่ยว ฮะ
อาเรียอาเรีย
อันเลีย
โดยอาเรีย
อืมคือชื่อแล้วนั่นบัดนี่ ชื่ออาเลีย
โดย
<laughs> ห้องกับบ่เป็นนะบ่ต้นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เคยไปอยู่ครั้งหนึงแต่ว่าสงสัยน้องเพิ่นอาจสิ อ่าบ่คุ้น อ่าทั้งน้องเพิ่นก็บ่บ่ค่อยเว้าค่อยว่าหั้นนะ อ่าแต่ว่าน้ำน้ำบ่าววินดี้นี่ทั้งน้องเพิ่นสิเว้าเก่งอยู่
โดยแบบว่าเพิ่นเคยเห็นแต่บาเวลลี่มาหั้นนะแบบว่าคนอื่นเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหั้นนะ
อื ม อ่าอ่าอ่าโดย แม่นแหละเนาะเพราะว่ามันเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าแต่เด็กน้อยแล้วผู้ใหญ่นี่ก็ยังยากอยู่เด้
แม่น ผู้ใหญ่ก็คือกันเบิดหั้นนะ
<laughs> โดยเพราะว่ามันครั้งแรกเนาะ
โดย
อ่าครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องเอ้ยบ่ตีไผ อ่าต้องมา ให้คุณหน้าแน่หน่อยนึงเนาะ
โดย
อืมโอ้เป็นหยังเด้เซลๆอยู่บาดนี่พี่น้องเอ้ย
คนน้
อืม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 เนาะไปสามีแต่ว่าให้เจ้าเอาเครื่องขึ้นไปไว้ซะยันว่าหิวยันว่าเมื่อยซะดอกก็ขึ้นไว้ดอกก็ได้หลาย อืมเอาเครื่องขึ้นไว้ดอกก็ได้จะลงมาใหม่ก็ได้เด้อ
ำโดย
โดยกับข้าวเรากินรสคำว่านั่นก็ได้มันมีข้าวน้ำยกข้าวเจ้า อ่าเอามาไว้ให้หุงกินเนาะ ยังบ่ได้ทันให้ทั้งน้องนางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยยังอยู่เด้ เดี๋ยวสิหาเครื่องหาของมาต้อน อ่าทั้งนางหล่าเพิ่นก่อน เนาะคงสิบ่ อ่าเจ้าเดี๋ยวบ่ได้ ไปอันหาหน่อไม้อีกแล้วบ่ ฮะ
บ่แบบว่าสองมื้อสามมื้อมันนี้เจ็บตาก็เลยอยู่เรือนค่ะ
อืม
ถ้าว่าเซาตาก็สิไปรับจ้างเพิ่นคือเก่า
บ่
โดย
เพิ่นให้เท่าใดก็
บางมื้อถ้าว่า เป็นบ่อนหั้นนะบ่อนหนึ่งก็แปดสิบบ่อนหนึ่งก็เก้าสิบ
อืม
แล้วก็ข้าวเองน้ำเอง อาหารเองแบบนั้นหั้นนะทุกอย่างมีแต่ของเองหมด
อืมอืมอืม
แล้วก็ซื้อของกินเนี่ยก็เหลือประมาณส่ำหกเจ็ดสิบนี่ละ
อืมเหลือจากซื้ออยู่ซื้อกินนะ
โดย
แต่ละมื้ออันใด
โดยไปแต่ละมื้อมีแต่แบบนั้นหมด
อ้าว อืมอืมมื้อละแสนก็บ่ให้แท้
บางคนเพิ่นก็ให้มื้อละแสนบางคนเพิ่นก็บ่ให้หั้นน่ะ
เอาแล้วแต่
โดยแล้วแต่เป็นนำเวียกหั้นน่ะ
เป็น อืม ไปไปทางป่าสิบ่
โดย
ไปนี่แหละแบบที่ได้นี่เนาะ
แม่
อ่า
ไปทางป่าต้นไม้พริก
ทางป่าต้นไม้มิก
โดย
โอ้อ่าอ่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพันธุ์พวกหญ้าพวกตองใบไม้ใบตอกที่ว่าอันมันสิขึ้นมาน่ะเนาะ
โดยแล้วก็ซุมเพิ่นก็ว่า
อ่า ตกแต่ง
โดย ซุมเพิ่นก็สิตัดต้นไม้บิกแล้วซุมน้องก็ถางไปแบบนั้น
อืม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  ตัดต้นไม้มิก
โดย
ก็ได้อ่าถากไปก้อนมันนี่
โดย
แล้วตัดมันสิง่ายสิบ่
โดยหากรักษาต้นแล้วก็ซุมเพิ่นตัดก็สิง่ายแบบนั้น
เออ เอาเออเออ มือมือละ อ่าเท่าไหร่ก็น้องว่านะเจ็ด
เก้าสิบ
มือละเก้าสิบพัน
โดย
อืมแต่ว่าข้าวน้ำ
โดยข้าวนำจำปาเรื่องของ กินเองหมดเลยค่ะ
อยู่น้ำเฮาเบิด
โดย
อ่า
เองหมดเลย
เดือจากหันแล้วก็ ก็บ่หลายเนาะเพราะว่าฮักค่าอยู่ค่ากินตรงนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮาบ่ซื้อผัดคือว่าได้เนาะมันผัดบ่มีแนวกิน
โดย โดยแบบว่าไปนำหมู่หมู่ซื้อเราก็ต้องซื้อคือกัน
นั่นน่ะ แม่นแม่น ปกติแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าซื้อซอยกันอ่าคนละห้าคนละสิบ มีกับข้าวก็ห่อไปเทือนพี่แหละ
โดย
<laughs> มันฝัดบ่พอสิได้ห่อเนาะห่อแต่ข้าวนั่นเนาะ
ห่อแต่ข้าวกับแจ่วนั่นล่ะ
อื มอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำนี่ออกไปหาซื้อเอาข้างหน้าพุ่นละไปตุ้มไปโฮมกัน อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ไปคงสิหลายอยู่เนาะคนในบ้านนี่เนาะไปเฮ็ดก็ได้
ประมาณถึงสามสิบสามห้านี่ละ
อืม เช้าห้าห้าสามสิบ
โดยประมาณนั้นแหละคนไป
ป้าบ่แม่นเบิดบ้านได้บ่นี่
มือนั้นน้องไปกับมือที่ว่าเจ็บในตาในเมื่อแต่พูดกับขี่รถก็หักซัดออกเลยแบบว่าคนร้าย <laughs> คนร้ายน้องขี่รถบ่ได้นะ
<laughs> อ่า บ่ เอ่อ อ่าอ่าเมารถบ่
โดยเมารถ
มัน
แล้วก็จีนกับคนที่ว่าคุมงานสำรองกับหัวนะ
อืม
แบบว่าลงมาแต่รถก็หักซัดออกเลย
อื
แล้วเพิ่นก็ว่าเป็นยังเป็นยังเมารถแล้วเพิ่นก็หัวแซว
ม เออ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่าเพิ่นไปรับไปส่งสิบ่
โดย
อ๋อ
ตอนเช้าเพิ่นก็ไปเอาแล้วตอนแลงเพิ่นก็มาส่ง
อืม ตอนเช้ามารับ
โดย
ไปเฮ็ดเวียก
โดย
เลิกเวียกมาก็เพิ่นมาส่ง
โดย
แล้วมื้อนี้มันแออัดกันคนมันหลายโพด
แม่น
โอ้ทางน้องน่ะเมา
คน เมารถ <laughs> แล้วหาซัดออก
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วจีนเห็นแล้วจีนแบบมามานั่งทางหน้า นั่งทางหลังบ่ได้แบบว่าคนลายเด็ก
อ่า อ่าอ่า
หักซัดซ้าย
โอ้ยเนาะ
แล้วจีนให้นั่งทางหน้า
อ่า
น้องก็อยากหัวซัดเจ้าของ ไปคู่มือแต่แบบไม่เคยเมารถแบบว่าหักกับมือนั่นแล้วแบบว่าคนร้ายแล้วก็ขี่รถซึ่งรถอีซังรถตู้บ่อัดหมดเลยว่าคนร้ายเลยขี่บ่ได้แบบนั้นนะ
รถตู้
โดยแล้วค่ะ
นั่งนั่งจักคนก็
เก้าห้าคนนี่นะ
รถตู้นี่ได้
รถ
โดย
แบบอะไรนะ
รถคือรถตู้ฮะหน้าแบบว่า จักรถอีซังก็
บ่ว่าไอ้ล่ะ อ่ารถตู้เนี่ยมีสิบห้าสิบห้า
บ่ฮู้ชื่อรถ
มันมีสิบห้าที่นั่งหนึ่งใดรถตู้น่ะ
บ่บ่ฮู้ชื่อรถหยัง
อ่า บ่
เป็นรถหยัง
มันเป็นรถแบบใดก็รถทุนไหลสิบ่
รถกระบะฮะหน้าลืมแล้วรถ
รถ รถกระบะ
โดยรถกระบะนะ
รถกระบะ สี่ประตู รถหยังล่ะ แต่แต่ว่ารถกระบะนี่
บ่ฮู้จักชื่อรถ
บ่บ่บ่ได้นะถ้าเช้าหาสามสิบคนนี่พี่น้องเอ้ยรถหกล้อ
รถแบบรถแบบเขาคันนะ
จักรถสั่งบ่ฮู้จัก
อืมแต่ว่าอัดได้บรรทุกได้นี่เช้าหาคน
โดย
อ้าตู้โคตรดอกอันนี้
เต็มเสาห้าคนแล้วก็ขี่คนเต็กคนนึงเต็กคนนึงโอ้ย
อ่า
แบบนี้เราบ่ได้หักซัดออกเลย่
<laughs> เอ อหากะหากะเห็นนี่บ่มื้อเดียวนี่บ่ที่เพิ่นน่ะบรรจุกันได้ขนาดนั้น
แล้ว โดยแบบว่าไปรับจ้างเพิ่นคุมื้อแต่ว่าขี่รถธรรมดาหั้นนะมื้อนั้นเลยขี่รถนั้น
อื
แล้วเมื่อกับแบบว่าเมื่อก็เป็นเหตุหรือเจ็บในตาเลย
ม อ่าอ่าอ่า
ขี่รถนั่นเลย
บ่
โดย
มันบ่มีผู้ใดเป็นบ่หรือยันว่าไปติดน้ำหมู่น้ำคู่
บ่มีหั้นนะ
บ่มี
โดย
อืมสร้างเป็นเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วเมื่อตอนแรกก็แบบว่าเป็นเลยค่ะ
เอ่อ มัน
สามมือมื้อนี้แล้ว
อ่าสามมื้อนี้
โดย มื้อนี้ก็แบบว่าคล้ายๆแน่ในมือแน่มื้อวานนี้
อืม อืมอืม ปิดเลย
ตาบมเลย
<laughs>
เห็น
เอ
เห็นเขาเบาเตียงเข้ามาแล้วก็อายก็
อ อ่า อ๋อ
อายแล้วก็เว้น
แม่นบ่เบาเตียง ฮะ
บ่แม่นสุอายดีว่า
บ่แม่นได้ บ่แม่นเบายาวเบาดีบ่
โอ้แม่นแม่น่
อาเพราะ
เบายาวแล้วก็เบาลี่เมื่อวานนี้ค่ะนะ
โดย อ๋อก็คือเมื่อวานนี่ทั้งไอ้ยังบ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี่
โดย
อ่ามันค่ำแล้วก็ได้บ่ได้เข้า
เขาเบายาวเบาลี่
โดยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ก็ว่า ชาวนางจักเราเป็นหยังเราอ่ะคือแปลกๆว่าซั่นอ่าย่างมือปิดหน้า ปิดตาไปว่าซั่น เป็นหยังเด้ให้เฮาบ่ว่าซั่นจมอยู่แล้วได้ยินเพิ่นว่าอยู่ อ่าก็บ่ได้บ่ได้ให้เนาะ
ก็บ่ได้ให้บ่ได้เครียดแบบว่าก็บ่ได้ผิดอิหยัง
ก็อยากอาย อ่า แต่ว่านายเนาะ
โดยบ่อาย
บ่ตีได้เฮ้ยเฮาก็สิพบคือกันนั่นแหละ
โดย
ยังดีได้มายืนให้อันมาเว้านำอ้ายอยู่นี่คืออ้ายนี่โอ้ยโบกมือไหว้ก่อนเด้อโน่นแหละ <laughs> ขอลาละมื้อนี้ว่าแน่นี่
ก็อายคือกันแบบว่า
<laughs> อ่า อย่ามันดอกบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็เซาเนาะอ่าพยายามกินแนวมันมันนั่นแหละหลีกเลี่ยงเอาแนวตัวใดมันสิพิษก็ได้ เนาะเป็นไก่หรือว่าเป็นอ่าหยังปลาแหลกบ่หยังกินแนวมันคันๆน่ะนะพี่น้องแนวมันสิพิษน่ะก็บ่ต้องกิน เนาะหลีกเลี่ยงเอามันเซาแล้วจังค่อยว่ากันเพราะว่ามันเป็นแบบบ่ฮู้สาเหตุหยังเด้ออันนี้พี่น้องเอ้ยตาน้องไอ้นางเพิ่นก็ได้ จักเป็นหยัง แต่ว่าทั้งเอ้ยแล้วนี่พอฮู้อยู่นี่แตนต้อยตานี่อ่าเพราะว่าไปไปทางห้างมันมันใส่ล่ะ ไปพันทางมันเนาะ บ่ตีได้พี่น้องเอ้ยเอาเอาสารเนาะพี่น้องเนาะแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเอ้ยอ่าว่าเฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อละวันเนาะ ได้ใส่อยู่บ่ผ้าน่ะ
ใช่
ใส่อยู่ เดี๋ยวว่าบ่ใส่แล้วสิเอามือคืนได้ <laughs> สิเอากลับคืนได้เอามาให้ใส่นี่บ่ใส่นี่ <laughs> พอหยอกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสันเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะอ่าเดี๋ยวให้ทั้งน้องไปอ่าหาพักผ่อนหรือว่าไปหาลูกหาเต้าซะเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยไปสาวสาวนางเฮา เนาะเอาสำบายดีเด้อ โดยพี่น้องโอ้คือกันได้สมว่าเอื้อยกับน้องก็ดีเนาะเจ้าก็บ่บอกง่ายเด้อช่วงนั้นได้
อ้าวน้องก็พูดว่าอายมานะ
บ่
แต่น้องฮู้น้องก็สิพาไป
โดยพี่น้องเอ้ยไปไปไปจ้ะเนาะเออไปพี่น้องเอ้ยเอาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะผู้ตั้งอ่าบ่เตียงมาแล้วบ่เด้พี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็บ่ต้นก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิดชูคู่ชูคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะบ่ต้นขอบคุญขอบคุณใดๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่า สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ